ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาว เป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนฟังการพยากรณ์ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไป ดวงประจำวันพฤหัสที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกห้า ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน ช่วงนี้ท่านจะต้องลงมือทำงานด้วยตนเอง หรือคอยควบคุมลูกน้องในการทำงาน งานของท่านจึงสำเร็จลุร่วงไปด้วยดี การเงินท่านจะได้รับเงินมาอย่างฟุกๆ จากญาติพี่น้องของท่าน ความรักระยะนี้ท่านไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักของท่านสักเท่าไหร่ ขอให้หมั่นดูแลความรักของท่านให้ดีๆนะคะ สุขภาพอย่าหักโหมให้มากนักนะคะ หมั่นดูแลสุขภาพของท่านให้ดีๆค่ะโชคลาภการเงินของท่านที่ได้มาในระยะนี้เกิดจากการทำงานมากกว่าเสี่ยงโชคนะคะ ที่เกิดวันจันทร์การงานท่านจะได้รับมอบหมายการงานใหม่ๆ ซึ่งงานดังกล่าวค่อนข้างมีปัญหาทำให้ท่านเหนื่อยยากในการทำงานค่ะ การเงินท่านจะมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นจากการดูแลสุขภาพของบุตรหลานและบริวารค่ะ ความรักระยะนี้ไม่เหมาะที่จะมีความรักค่ะ หากมีเข้ามาขอให้ศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีๆนะคะ สุขภาพขอให้ระมัดระวังสุขภาพของบุตรหลานของท่านค่ะ โชคลาภท่านไม่ค่อยมีโชคลาภสักเท่าไหร่ ขอให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเพื่อเสริมดวงชะตาค่ะ เกิดวันอังคารการงาน งานของท่านค่อนข้างติดขัด ลูกน้องบริวารไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการทำงาน ทำให้ท่านค่อนข้างเหนื่อยในการทำงาน การเงิน ระยะนี้ท่านมีรายจ่ายค่อนข้างมาก ทำให้การเงินของท่านติดขัด หรือเงินที่ท่านคิดจะกู้กับธนาคารกลับไม่ได้รับการอนุมัติ ความรักท่านจะมีปากเสียงกับคนรักของท่าน เนื่องจากปัญหาของเศรษฐกิจในครอบครัวค่ะ ภาพท่านจะมีอาการปวดเมื่อยกระดูก หมั่นดูแลสุขภาพนะคะ โชคลาภท่านไม่เหมาะที่จะเสี่ยงโชค ขอให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเพื่อเสริมดวงชะตาค่ะ เกิดวันพุธ การงาน คนที่ว่างงานอยู่จะมีผู้ใหญ่แนะนำงานให้กับท่านค่ะ การเงินท่านจะได้รับเงินพิเศษจากคู่ครองของท่าน ความรักของท่านราบรื่นดีนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนความรักของท่านค่ะ สุขภาพ สุขภาพท่านแข็งแรงดีค่ะ หมั่นดูแลสุขภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โชคลาภท่านมีโชคลาภบ้างเล็กน้อย หากคิดจะเสี่ยงโชค ขอให้เสี่ยงโชคเกี่ยวกับอายุวันเกิดของบิดาหรือญาติฝ่ายบิดาค่ะ ที่เกิดวันพฤหัสการงาน ท่านที่มีเจ้านายเป็นผู้หญิง ขอให้ระมัดระวังในการทำงานของท่านให้ดีๆนะคะ ตอนนี้เจ้านายของท่านคอยจับตาดูท่านอยู่ค่ะ การเงินท่านจะมีรายจ่ายจากการดูแลรักษาอาการเจ็บป่วยของท่านค่ะ ความรักความรักของท่านไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ เนื่องจากผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนในความรักของท่านค่ะ สุขภาพขอให้ท่านระมัดระวังสุขภาพของท่าน อาจมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ราบท่านมีโชคลาภบ้างเล็กน้อย แต่อย่าเสี่ยงโชคให้มากนักนะคะ ที่เกิดวันศุกร์การงานท่านมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นค่ะ การเงินท่านจะได้รับเงินจากส่วนแบ่งของการขายทรัพย์สิน หรือเงินจากกองมรดกค่ะ ความรักท่านมีความคิดที่จะร่วมลงทุนกับคนรักของท่าน หรือมีความคิดที่จะซื้อรถร่วมกันค่ะ สุขภาพร่างกายของท่านแข็งแรงดีค่ะ ไม่มีปัญหาสุขภาพใดๆค่ะ โชคลาภหากท่านคิดจะเสี่ยงโชคหรือลงทุนท่านสามารถทำได้นะคะ แต่อย่าเป็นเงินก้อนใหญ่นักค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์การงานท่านมีความคิดที่จะร่วมลงทุนกับเพื่อนของท่าน ท่านสามารถลงทุนกับเพื่อนของท่านได้ค่ะ แต่กว่าจะได้คืนทุนก็ต้องใช้ระยะเวลานิดหน่อยนะคะ การเงินท่านมีความคิดที่จะนำเงินไปลงทุนค่ะ ความรักผู้ที่เป็นโสดอยู่จะมีเพื่อนแนะนำคนให้มาพูดคุยกับท่านนะคะสุขภาพขอให้หมั่นดูแลสุขภาพของท่านให้ดีๆค่ะ พักผ่อนให้มากๆ อย่าหักโหมในการทำงานให้มากนัก โชคลาภท่านไม่ค่อยมีโชคลาภสักเท่าไหร่ เงินที่ท่านได้มานั้นส่วนใหญ่เกิดจากการทำงานค่ะ